อันนี้อันนี้ ใบนี้ซื้อมาหรือว่า
ซื้อนี้ใบสิบหกนิ้ว
ทำเอง ครับ
ทีนี้ก็ไปทำแล้ว เพราะว่ามันมันไม่ติดไอ้นั่นไง
ตัดนี้คลา คลาไปตัดหญ้าค่านั่นนะให้เข้าอย่างนี้นะเข้าไปงี้ปึ๊บแล้วก็เอาตร้งเนี้ยล่าลงไปอย่างนี้
โอ อ๋อ
อย่าไปมุดนะมุดอย่างนี้นะมุดเดินนะแข้งเงยมันตีก้อนหินมาใส่แล้วก็เข้าไปอย่างนี้แล้วก็ตะแคงปาดกลับนี่มันจะตีละเอียดเลย ปาดตะแคงกลับอย่างเนี้ย
โอ้โห
ห้ามมุด ขมุดเข้า ถึงดินเลย มันไปเจอก้อนหินนะป๊อกเข้าแต่ถ้าเราเราเราก็กลับแบบเนี้ยพอมันเจอก้อนหินมันไม่กระเด็นมาหาเรามันแค่หลบ ก้อนหินก้อนหินมันจะหลบเอาตรงๆนี้ไม่ได้ มันฟาดเพียงเข้าตัวเข้าหน้าแข้งเลย
บางทีก็เจอขี้หมาเตรียมตัวเลย
อ๋อ
บางทีก็โหมีพริกด้วย
ตา คุณตาชื่อครับลืมลืมถาม
เข้าไปในลูกตาแสบเลย
เฉลาเฉลา
ตาเฉลา
เฉลาพี่เฉลอ
ค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอก
กลับวันนี้เหรอ
นี่นะคะ เราก็มา
ได้ครับ
ที่สวนนากระจับอีกแล้วนะคะนาพี่นกน้อย
นี่ไม่ให้ปลูก นั่นถ้าเอารุ่นใหญ่ไปจะเอารุ่นใหญ่ไปสักสิบต้น ไปปลูกแล้วอยู่ไม่เท่าไรได้กินเลย
เอฟ ซี ตอนนี้อยู่ที่ สวน
ก็ได้เอาชุดนู้นไปให้มัน
แม่นกน้อยอีกรอบนะเพราะว่าเมื่อเช้านี้
พอมันจับดอกก็ได้เอาไปลงไม่นานแล้วได้กินเลย
พ่อโทร เองเห็นใน
อืม
แต่อันนี้นี้เอาไว้ให้มันแผ่เข้าไปให้เต็มแล้วก็เดี๋ยวค่อย
คลิปนะมีกระจับ ส่งมาให้หน่อย เอามาสักถุงหนึ่งอยากจะเอาไป
นี่ไงกระจับ
ปลูกที่อำนาจเจริญ
เนี่ย ลองดู
ก็เลย
บอกว่า คัดให้แบบดีเอาไปลงแป๊บเดียวได้กินเลย
โอ้ขอบคุณครับคุณลุงขอบคุณครับ
อะไรอย่างนี้ครับครับ
อืมอร่อยมากเลยเนาะ
อร่อย เรียกกะลา
คุณลุงนี่
ต้มแล้วเหรอ
ไม่ค่ะกินดิบเลยอร่อยมาก
นี่ไม่แย่กินดิ
มันเหมือนมันแก้วเลยอ่ะ
นี่กะลากินเขาทำอย่างนี้บางคนเขาไปกัดมัน
ครับ
ต้องกัดนี่ให้ฟันเข่านี่ออกไปนี่ฟัน
อืมอ่อนมากละต้อยเลย
อ๋อแบบนี้
ฟันเข่านี้ออกไปแล้วก็เฉือนหัว เนี่ยหัวมันเนี่ย
อืมแล้วแกะเลยเนาะ
เฉือนหัวแล้วก็นี่เลาะไปนี่เนี่ย
โอ้
เลาะไปนี่ พอเลาะไปแล้วก็ฉีกเลยนี่แหวะอย่างนี้เลย
อีกเลย
โอ้
อ้าวไปไหนไม่อยู่
นี่
ชิมแล้ว
เอาแหวะ
ไปพาไปเดินดู
อร่อยมากเลยอืม
ไปตรงไหน
เนี่ยเอาชุด
เอาเลยค่ะ
มันแก้ว
นี้ไป ได้
เมื่อวานไม่กินแล้ว
มานี่นี่
ภูเขาจั๊วะ
เดี๋ยวใส่ไปเลย
อืมอ่อนมากเลยอ่ะ
ลองไหม
แนะนำ
เอาน้องเมย์ลอง
ค่ะเมื่อวานไม่กินแล้ว
กินทุกอย่าง
คือพ่อเนี่ยเพิ่นอยากเอาไปปลูกครับคุณตา ทีนี้เนี่ยมีอะไรพอแนะนำไหมแต่
ในร้อนนี่นะ
ค่ะ
ว่าแนะนำวิธีการปลูก
พอไปไปถึงก็
ไม่ปลาก็มีอ่ะ
ลงไปเอารากมันนะเหยียบใส่ดินไว้เลย
เหยียบใส่ดินไว้เลย
เหยียบใส่ดินนะเดี๋ยวมันฟูไปเองเนี่ยเนี่ยเนี่ยต้นตอมันอ้ยู่นี่นะมันฟูมาเนี่ยฟูยาวไปเนี่ย
โอ โอ้โห
ไอเอาดินเอาเหยียบให้จมดินไปเลยครับ
จมให้จมเลยรากมันนะเดี๋ยวผมจะสอนวิธีให้
ครับนะวันนี้เราไม่ได้ความรู้เรื่องการปลูกกระจับนะ
นะ เพราะว่าถ้าเราไปปล่อยลอยมันตายหมดมันไม่ได้กินอาหาร
อ๋อถ้าปล่อยลอยมันตาย
ธาตุอาหาร
มันมีธาตุมันมีธาตุอาหาร
โอ้อันนี้
เอฟ ซีก็
มันก็จะเริ่มลามไปเรื่อยๆใช่ไหมพ่อนิ่ม
ขอกินคนส่ง
โอ้
ใส่นั้นมาลงเกงขาสั้นมา
เชียงขาสั้นมา
อ๋อ
อ๋อ
วันนี้นะฮะ เอฟ ซี ก็อยากรู้เนาะ
ใช่กระจับมันเป็นต้น
ว่ามันเป็นต้น
บอกให้
แบบนี้
ยังไง
ใช่
วันนี้เนี่ยจะเอาให้ดูแล้วว่าเวลาเขาปลูกเนี่ยปลูกยังไงนะฮะ
อุ้ยชะอมสวยมากเลยคุณเน่งว้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามีชุดนู้นเอาชุดนู้นไป
งามมาก
ไปได้กินนานได้สี่สี่รุ่นห้ารุ่นนู้นได้กินลูกอ่ะเดี๋ยวจะเอาชุดนู้นไปลงดินไม่นานนะ
โอ้
นะ
พอมันติด
ฮะ
มันเถามันเถามันยาว
โอ
แล้วนี่
้
ไหนขอดูหน่อย
เถามันจะเป็นแบบนี้นี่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 
ครับ
โอ
โอ
เถาแบบนี้ใช่ไหม้
แบบนี้
้
เนี่ย
เขาอยู่ข้างล่าง
เอาเถา เหยียบเถาให้ลงดิน
เถา เนี่ยพอเรานั่นปุ๊บเนี่ยเราตัดแค่นี้ไหม
ตัดแค่นี้
เนี่ยแล้วก็เหยียบไปก็ดินเลยเนี่ย
อ๋อเหยียบไปเลย
เหยียบไปแล้วก็ปล่อยมันไว้อย่างนี้แล้วก็แต่งนี้เดี๋ยวมันไปมันเอง
ปล่อยมันไว้
แบ่งให้มันหงายขึ้น
อืม
ยาวไปเรื่อย
โอ
ครับ
้
เนี่ยเนี่ยเฉพาะไอ้เนี่ยต้นเดียวตั้งแต่อะไรเนี่ย ก็มันไปมันจะต่อต่อต่อกันไปเรื่อยเลยเต็มของนี่เนี่ย
โอ
มันจะแตกของมันเองใช่ไหมครับ
้
ครับ
นานไหมตา
ค่าค่าลงอย่างนี้ หกเดือน
หกเดือน
แต่ค่าเอาอย่างที่ว่า ใกล้ๆจับดอกเลยก็พอมันได้กินอาหารปุ๊บมันก็ออกฝักเลย มันชุดนู้น
อืม จุดนู้นคือพร้อม
พร้อมจะได้กินเลย
ก็อยากได้ชุดที่พร้อมนะ
นะเอาไหม
<laughs>
อืมเดี๋ยวคำเมนั้นมันจะไม่ได้พัน ต้องเอาพันนี้ไปด้วย
อ๋อ
อ๋อมันจะขยายพันธุ์อันนู้นมัน
เอาตามที่คุณตาบอกนั่นแหละ
พออีนู้นพอมันยุบแล้วมันจะยุบอย่างโน้นเห็นไหม
ยุบแล้วมันตายเลย
อ๋อ
อ๋อ
โอเค
โอเคเราก็งกงก
เนี่ย
ครับ
พอ พอนั่นแล้วเราก็เอาไปลงดินเนี่ยมันมันจะทอดยอดไปอย่างนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ครับ
มันจะไม่ได้พัน
เนี่ยต้นเดียวอะ
ได้กินแล้วตายเลย
ครับ
โอ้ยเราก็งก
คุณนกก็เป็นห่วงนะฮะ
เป็นห่วงเป็นห่วงปู่ตามย่าหน่อยยังไม่ได้กินไว้
เป็นห่วง ปู่สาม
แต่ว่ากินแล้วตาย
กินแล้วตายไปเลย
เดี๋ยวก็เก็บเดี๋ยวก็เก็บ
คือมัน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 
เดี๋ยวก็เก็บฝากไปมั่งเน่น้อยนับเลยนับนับแบบนี้จับอย่างนี้จับเยอะๆจับเยอะๆแล้วก็พันลงไป
มันกินไปหลายรุ่นละ โอ้ แม่นกนะฮะ ดูเออดูนะ เอฟ ซี เนี่ยดูแลอย่างดีเลยอ่ะ ปู่สามย่าหน่อย ต้อง
พอเลยนะ
แล้วทีนี้ตัดไปดำอีกมันก็จะแพร่หนาตึ๊บเลยมันจะเบียดกัน้เลย
โอ
เวลานั้นเราก็ไปแต่งให้มันให้มันแบบเนี่ย
สี่ จากสี่จะกลายเป็นสิบยี่สิบนะเนี่ยเห็นไหม
นั่นแน่ ไปเรื่อยนะ
ขุดคลองไว้รอแล้ว ย่าหน่อย อันนี้ใส่ปุ๋ยอยู่ไหมคะ
ถ้าอย่าใส่ปุ๋ยนั้นห้ามใส่ปุ๋ยไอ้นั่นนะยูเรียนะ
ห้ามใส่ปุ๋ย
อ๋อ
ให้เอาปุ๋ยขี้ควายหว่าน
ยูเรีย ใช้ปุ๋ยขี้ควาย
โอ้
ถ้ายูเรียไม่ได้ตายหมดเลย
มีไหมแถวบ้านคุณเอง
มีครับมี
โยนอะไร
ขี้ควายมีอยู่
เอาขี้ควายไปหว่านให้มันเนี่ยหว่านที่หน้ามันนี่เนี่ย
อืม
อ๋อ
เดี๋ยวมันได้กินอาหาร เดี๋ยวจะเอาข้ามตะลิงออกไปวัดของมันวัดตรงนี้
โอเค ขอบคุณครับแม่นก
ไม่ได้
เดี๋ยวเขาจะขึ้นมาเรื่อยๆเดี๋ยวไปเลาะข้างโน้นไปเลาะหารับเข้าข้างโน้น
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาชุดที่นั้นไปลงให้ชุดที่ว่าไปลงพักเดียวได้กินลูกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปรับข้างโน้นเอง
มีหลายมีหลายรุ่น
มีหลายรุ่น
เดี๋ยวเองส่งมาข้างนี้
เนี่ยไปถึงนะเหยียบบางคนเขาเอาไปไปปล่อยมันตายหมด
อ
โอ
ถ้าไม่
ื
้
เหยียบลงดินนะ
มแกก็ขยันทำเนาะ
สวยงาม
ครั้งแรกเพิ่งเคยเห็นไอ้กระจับมันเป็นแบบนี้เนาะนึกว่ามันเป็นต้นยังไงหรือว่าเขาไปขุดเอาตรงไหน
สวนสวย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปดูนี่ ดูนู้น นี่ข้างตลิ่งเดี๋ยวเพราะว่า ตักน้ำรถเป็นไง
เหยียบเอาเอฟ
อืมอร่อยเลย
ซี
เนี่ยต้นสั้นๆนะถ้ามันอยู่ข้างตลิ่งนะ ถ้ามันต้นสั้นจัดขนาดนี้นะทิ่มไว้นี่เลยทิ่มไว้ข้างตลิ่งเลยเดี๋ยวมันไปมันเอง
อ๋อทิ่มไว้ข้างตะลิ่งเลย
อ๋อเอาไว้ข้างตลิ่ง
เดี๋ยวมันก็จะเลื้อยออก
นะถ้ามันสั้น
ข้างๆนั้นมันก็จะ
มา
สมมติมันสั้น
เลื้อยออกมา
ถ้ามันสั้น
ถ้าอีไหนยาว
อ๋อถ้าสั้น
ยาวก็ไม่เหยียบลงกลางเลย
อ๋อ
เดี๋ยวมันแพร่ไปเอง นี่ก็แพร่เนี่ยเดี๋ยวก็ได้กินแล้วเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวถ้าใบโตกว่านี้ก็จับไอ้นั้นแล้วมันออกดอกนะ ออกดอกก็ติดเลย
เอาสักสิบต้นก็
เนี่ยสิบต้นเนี่ย
พอแล้ว พอแล้ว
พอสิบต้นแล้วจะไปแยกได้เป็นสามสิบ
เออ
โอ้เนี่ยผมเอามาสั่งมาจากสุพรรณนะหกสิบต้นเนี่ยเนี่ยมันแพร่มาเนี่ย
ได้ทั้งทุ่งเลย
อ๋อพ่อไปแยก้ได้อีก
โอ
เอามาอีกเอามาสิบห้ากอ
มันบอกว่า
สิบเอ็ดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเอาไอ้นู้นมั่ง
ไปเอาที่จะกินได้ดิ
ขอสิบแม่นกก็แถมให้อีก
กินได้ที่ว่า ฮะ ไม่มี
เขาบอกเขาบอกว่าเขาจะฝากไปให้ปู่สามกะย่าหน่อย
ครับ
ก็เลยบอกขอ
โอ้
โอเคล่ะไปเอาไว้
ขอบคุณครับคุณตา
เดินไปดูนู้น ไอ้นู้น
เนี่ยจากสิบสองก็กลายเป็น
โอ้ยเป็นนี่นะ
จะไปขยายได้
สาม
เป็นนั่นเลยเยอะ เดี๋ยวมันแพร่
เต็มทุ่ง
เป็นสามสิบหกกอแล้วเนี่ย
อำนาจเจริญแล้ว
โอ้ ได้นะแม่นกบอกให้เลย
ที่ไปลงแล้วได้กินเลย
เหลาเหลาแล้วเอาที่มีฝักติดไปให้แกดูสักอันนึง
อืม อ้าว
เหลาเอาหมวก
เอาแล้วก็อยากให้ผมลงไป
ลงไปเก็บเลย
โอ้ขอบคุณมากครับคุณตา
อันนี้เป็นหมากแล้วหรือเปล่าเนี่ย
นี่ ดูดู
เอ็งเอาที่ออกดอกเอาออกฝักมาสองอันสามอัน
เป็นแล้วเขาน่ะเนาะ
เว้ยเอาไปเอาที่มีเขาไปให้ปู่ตามย่าหน่อยดู
เป็นแล้ว
ให้เด็ก
นี่
โอ้นี่
เอ๊ะมีตั้งสี่
โอ้มีแล้วเป็นแล้ว
ห้า มีห้าห้าห้าหัว
ดูดูดูเยอะ
เขาขายโลละห้าสิบบาทนะคะมีคนสั่งใครเขาเก็บ
ครับ
โอ
นี่
้
นี่เขาตัดรากรากเก่าก็ยังอยู่
ถ้ามันเกิดเดี๋ยวให้ปู่ตาไปขายหน้าบ้าน
ว้าว ดกมากเลยน่ะ
นี่อย่างเงี้ยเนี่ยไปให้เขาดูด้วย
โอ้อันนี้ยังไม่เป็นนะคะนี่
แล้วเดี๋ยวไปลง เนี่ยเนี่ยมันแก่นะเนี่ยเนี่ยที่มันลอยลอยเนี่ย
อืม อ๋อ
เนี่ยที่มันหลุดเนี่ยหลุดจากขั้วแล้วก็
อ๋อมันมันแก่เนาะ
กะลาเก็บ กินนะให้เอามือจับอย่างนี้
ครับ
จับเข้าหากันค่าอ่อนแล้วอย่าเอาไปเพราะว่าไปต้มแล้วมันเละ
อ๋อ จับเข้าหากัน
ครับ
โอ้ ไหนพ่อนิ่มดูหน่อย
บอกเทคนิคทุกอย่างเลยนะ เอฟ ซี
ว้าย
สำหรับคลิปนี้นะฮะตั้งแต่การปลูกการให้ปุ๋ย
อืมเอาลงให้มันเหมือนเดิมนะคะ
การเก็บ
จ้ะ
เออของฝากย่าหน่อยไม่ใช่แค่นี้นะ แม่นกพาไปซื้อหมวก
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเราจะไปโลตัสกัน
ซื้อหมวกอีกเหรอ
อยากจะไปโลตัสไปทำไมไปทำไม
ขอบคุณย่าหน่อยกับปู่สาม
อยากไปจริงๆไปทำไมไปทำไม อยากจะไปโลตัสไปซื้อหมวกให้ย่าหน่อยเธอจัง
นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ